มีลูกแม่กับครัวจระเข้ตัวหนึ่ง เขามีลูกจระเข้แม่จระเข้ก็พ่อจระเข้ลูกจระเข้หาเพื่อนก่อน พ่อแม่ขอหาเพื่อนก่อนนะได้ลูก เขาเป็นเพื่อนนะสิได้สิ เขาเป็นเพื่อนนะสิได้สิไปกัน บิน ตัวนี้ หาบานาน่าสิ
วับ พวกเจ้ามาทำอะไร
หาเพื่อนอ่ะ
เพื่อนนี่คือนางพญา พญามังกรกับลูกพญามังกร พวกเจ้ามีอะไรไหม
ก็หาเพื่อนอ่ะ
ได้เลยเอาพวกฉันไหม แต่เอาไปคนเดียว เพราะถ้าพญาตื่น พญาจะโกรธมากแล้วมาฆ่าพวกเรา ต้องมีคนมาเฝ้าอยู่คนหนึ่ง
เขาเป็นเพื่อนนะสิ
ได้เลย มึงไปเฝ้า ไปเร็ววับ
ตัว
แล้วเธอชื่ออะไรกันก่อน
ฉันชื่อ งูแดงฉันชื่อมังกรแดงฉันชื่อตัวนี้
โอเค
แต่เคเขียวก็ได้นะเพื่อน
โอเคฉันขอบคุณมาก ฉันชื่อมังกรเขียว
มังกรฟ้า
ใช่ฉันชื่อมังกรฟ้า
เอามังกรฟ้าเหรอฟ้า
นางพญากำลัง เจ้ามีอะไรอีกไหม
ก็หาเพื่อนอ่ะ
ก็ได้เลยได้เลย
มีเพื่อนอะไรอีกไหม
ไม่มีเร็วไม่มีเร็วมีแค่ข้าสองคน
เอวคนข้างหลังเนี่ย
แล้วก็มี นี่คือลูกของนางพญามังกร
ก็เป็นเพื่อนหน่อย
ได้เลย มึงไปเฝ้า โอเคไป
ชื่ออะไรกันเนี่ยจำไม่ได้เลย
ไอ้ฟ้ามึงไปเฝ้าไป ไปเลย
<laughs>
พวกเราไป พ่อแม่เจ้าชื่ออะไรกันบ้าง
จะไม่รู้อ่ะพ่อแม่ไม่บอกชื่อมา
อ๋อฉันจำได้แล้วเพราะฉันเคย หันไปที่นั่น สีแดง ตอนนี้ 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 ว่าเธอชื่ออะไรเหรอ
ไม่รู้อ่ะ ก็บอกว่า
แล้วแม่เธอล่ะ
เออ
ชื่อนี้ โห พ่อตอนนี้แม่ตอนนี้ไหมชื่อจะได้เดียวเดียวกัน
ตัวนี้ตัวนี้
โอเค อ่ะนางงูแดง แม่เธอจะแม่ของเธอชื่องูเขียวนะ
ใช่ไง
ของเธอ มังพ่อเธอไม่มีแม่เหรอ
ใช่ แม่เราเสียชีวิตไปแล้วไปดิ
พ่อ โอ้โหสวัสดีครับคุณพ่อ นี่ลูกของคุณพ่อเหรอ
ใช่
สวัสดี
ไปเร็วมันมีอะไรเร็วไปเร็วมาดู
พ่อ พ่อเธอชื่อมังกรแดงนะ
ไปเจอเหมือนกันเนี่ย
โอเคไปเลย จะว่าไปไหนดี
ไปเล่นกันไหม
ไปดิ
ไปเที่ยวทะเลอ่ะ
ไปดิ นี่เหรอเที่ยวทะเล
ก็นี่ไง นี่น้ำ
แต่ระวังนะที่คำชะโนดมันมีสิ่งแปลกปลอม ที่เคยมีหลุดออกมาด้วย พวกเจ้าต้องระวัง
ไม่ต้องห่วงหรอก เดี๋ยวพ่อมาช่วยเองอ่ะ
ไปกลับบ้านกัน ขอบคุณพวกเจ้ามาก บ๊ายบาย ผมมาฟังนางพญาต่อ